อย่างแรกเลยที่ช่างกิจไม่ชอบก็คือ เจ้าตัวกระจกมองหลัง เขาน่าจะทำให้เป็นสีเดียวกันกับสีรถไปเลย จะได้มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวกระจกมองหลังนะครับ ติอีกอย่างที่สองสำหรับเจ้าตัว Fazzio คันนี้คือ น่าจะให้เติมน้ำมันด้านหน้าไปเลย ไม่น่าจะให้เติมใต้เบาะใช่ไหมเพื่อนสวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจได้เจ้าตัว Fazzio มาแล้วนะเพื่อนคันนี้เป็นสีเหลืองนะครับเพื่อนๆสีเหลืองเพื่อนๆลบจากสมองไปได้เลยว่าสีเหลืองที่เคยผ่านมาเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ต้องบอกว่าสวยมากกันเพื่อนเป็นสีเหลืองที่สวยมากตอนแรกช่างกิจดูใน เว็บไซต์ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนแต่มาเจอตัวจริงแล้วรู้สึกว่า ในความเป็นสีเหลืองก็จะมีความสวยงามเป็นพิเศษนะเพื่อนๆมันแตกต่างจาก สีเหลืองที่เราเคยติดหูกันมาว่าสีเหลืองสีเหลืองไม่สวย มาเจอรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าต้องลืมคำนั้นไปได้เลยนะเพื่อนถือว่าเป็นสีที่สวยมาก เจ้าตัว Fazzio คันนี้ยังเป็นรถที่ ถือว่าอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีนะเพื่อนรูปร่างหน้าตาที่แปลกใหม่ที่สวยงามที่สำคัญมีความเล็กกระทัดรัดเพื่อนน่าใช้งานมากน่าขี่มากนะเพื่อนคันนี้เป็นตัว standard นะครับเพื่อนๆตัว standard สีเหลือง มีราคาแนะนำอยู่ที่ 54,000 กับอีก 900 บาทนะครับสำหรับ Fazzio คันนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว ช่างกิจจะ ลองนั่งให้เพื่อนๆดูก่อนว่ารถคันนี้จะมีขนาดที่เล็กหรือใหญ่ คือต้องบอกว่า ช่างกิจสูง169 170นะเพื่อนๆก็จะมีลักษณะประมาณนี้ช่างกิจสูง100ประมาณ 69 70 แล้วก็น้ำหนักประมาณ 64 65 นะเพื่อนๆรูปร่างช่างกิจจะประมาณนี้นะให้เพื่อนๆสังเกตดูในน้ำหนักของช่างกิจก็ ประมาณ 65 กิโลก็จะมีลักษณะที่แบบนี้นะเพื่อนๆถ้า ในลักษณะที่นั่งขับนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่า ในความเล็กอยู่แต่ พอเราเข้ามานั่งมาสัมผัสจริง ๆ แล้วมันก็จะรู้สึกว่าลงตัวพอดีนะครับเพื่อนๆทั้งเรื่องของท่านั่ง ทั้งเรื่องของตัวหลังเองตัวพักเท้าเองนะเพื่อนก็ถือว่า ให้การนั่งที่สบายนะครับ เดี๋ยวท่านกิจจะเอาลงให้ดูว่า ถ้าเอารถลงพื้นเนี่ยจะมีลักษณะยังไงนะ เนี่ย เขาจะมีลักษณะที่เล็กนะเพื่อนๆขาช่างกิจก็จะ ถึงพอดี ถ้าเวลาจอดขาก็จะอยู่ติดในลักษณะนี้พอดีนะเพื่อนตัวนี้ อย่างที่บอกไว้ช่างกิจสูง 169 170 นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 65 เนาะก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆในท่านั่งที่ รถจอดก็จะมีลักษณะประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่า เป็นรถที่เล็กแต่ก็ให้ท่านั่งที่สบายนะครับ ก็ถือว่า ออกแบบมาดี เนี่ยถ้าสมมติว่าช่างกิจนั่งขับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะเพื่อน ก็ มองแล้วก็ถือว่าสบายนะครับสบายถือว่าสบายถือว่านั่งสบาย ถือว่านั่งสบายเอาจริงๆ ช่างคิดว่านั่งขับสบายกว่าเจ้าแกรนด์เฟียโน่นะเพื่อนเพราะว่าเจ้าแกรนด์เฟียโน่เขาจะมีตัวเบาะที่สูงกว่าส่วนตัวนี้เบาะเขาจะค่อนข้างที่จะเล็กหน่อยนะเพื่อนเนี่ย เบาะเขาจะเป็นเบาะ2ตอนนะเพื่อนด้านหน้าก็จะ แบนเหมาะสำหรับนั่งพอดีนะเพื่อนคนที่ ก้นใหญ่หน่อยก็สามารถนั่งได้นะครับส่วนเบาะคนซ้อนก็อยู่ขึ้นไปอีก พักหนึ่งนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเล็กแต่ก็ไม่ได้ เป็นอุปสรรคในการขับขี่สำหรับคนตัวใหญ่นะครับอย่างช่างกิจ นั่งไปเมื่อกี้ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะนั่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะเพื่อน นี่คือ ในการนั่งในการทดสอบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่า เจ้าตัว Fazzio คันนี้จะมีอะไรที่โดดเด่นนะครับเพื่อนๆอย่างแรกเลยที่ช่างกิจ เคยพูดไปก็คือในการออกแบบของเขาทั้งหมดจะออกแบบเป็นสไตล์ทรงแคปซูลนะเพื่อนๆทั้งในเรื่องของเจ้าตัวไฟหน้าจอ เรือนไมล์หรือว่าเจ้าตัวของตัวไฟหน้าเองไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวเขาก็จะออกทรงแคปซูลรวมทั้งในตัวรถของเขาทั้งหมดเลยก็จะออกในทรงแคปซูลเช่นเดียวกันนะครับถ้ามองในภาพรวมแล้วก็จะเป็น เหมือนแคปซูล <laughs> เหมือนแคปซูลแต่ต้องบอกว่าตัวจริงสวยมากกันเพื่อน ทั้งสีด้วย รู้สึกว่า รุ่นหลังๆมาเนี่ยทาง Yamaha เขาจะทำสีที่ค่อนข้างที่จะหนาหน่อยนะเพื่อนมองดูแล้ว สีค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็ มีความพรีเมียมมากกว่าในสมัยเก่านะเพื่อนๆจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะเพื่อนต้องให้เพื่อนมาดูรถถึงจะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวช่างกิจจะให้เพื่อนๆดู รอบๆคันชัดๆอีกทีนึงว่า มีความสวยงามยังไงแล้วก็เดี๋ยวช่างกิจจะมาบอก ท้ายคลิปช่างกิจติอยู่นิดนึงสำหรับเจ้าตัว Fazzio สีเหลืองคันนี้ คือน่าจะให้มาให้สุดแต่ไม่สุดมีอะไรเดี๋ยวช่างกิจจะบอกท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูว่ารอบๆคันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆนี่เลยเพื่อนๆเดี๋ยวช่างกิจจะพาเพื่อนๆมาไล่ดูทีละจุดกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Fazzio สีเหลืองคันนี้นะครับเพื่อนๆลักษณะก็จะเป็น สไตล์แคปซูลมีลักษณะที่เล็กนะเพื่อนแต่อย่างที่ช่างกิจบอกไปเล็กก็ถือว่าไม่เล็กนะครับเพื่อนๆนี่คือตัวสีของเขาเดี๋ยวจะให้ดูตัวสี เนี่ยเพื่อนๆสีเขาถ้าเรามองจะรู้สึกว่าสีเขาค่อนข้างที่จะหนาค่อนข้างที่จะแบบพรีเมียม นะครับเพื่อนๆอยู่ในกล้องช่างกิจก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนตัวจริงหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆมาดูตัวจริงก็จะเห็นนะครับว่าตัวสีของเขาจะมีความเป็นพรีเมียมมันจะสวยกว่าที่เหลืองที่เราคิดกันนะเพื่อนๆนี่สีเหลืองนะครับถือว่าสวยงามมากก็จะมีแบบนี้นะเพื่อน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู ด้านหน้าก่อน ตัวไฟหน้าเขาก็จะออกแบบเป็น สไตล์แคปซูลแบบนี้นะเพื่อนตัวไฟหน้าเขาจะเป็น LED นะเพื่อนสำหรับเจ้าตัวคันนี้เนาะไฟหน้าเขาจะเป็น LED ถ้าเพื่อนๆเห็นถ้าเพื่อนๆดูตัวครอบเขาก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะเพื่อน อันนี้ฝั่งด้านข้างนะครับก็คือ ถ้าเกียร์พูดไม่ถูกว่ามันจะดีไซน์เป็นยังไงนะครับก็มีลักษณะแบบนี้แหละ ตัวไฟหน้าเป็น LED นะครับแบบนี้ แล้วก็ถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นตัว fairing สีพื้นที่เป็นสีดำด้านนะครับเพื่อนๆตัดตรงกลางแบบนี้นะครับส่วน ซ้ายขวาก็เป็นไฟเลี้ยวกับไฟหรี่นะครับเพื่อนๆคือต้องบอกว่ารุ่นนี้ LED จะเป็นเฉพาะตัวไฟหน้านะเพื่อนส่วนไฟท้ายไฟเบรกไฟหรี่ทั้งหมดจะเป็นแบบหลอดทั้งหมดนะครับมี LED แค่ตัวไฟหน้าอย่างเดียวนะเพื่อนๆสำหรับรุ่นนี้ เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์แคปซูลแบบนี้นะเพื่อนๆไฟเลี้ยว ด้านล่างก็จะเป็นตัวบังโคลนแบบนี้เนาะ ส่วน ด้านข้างตัว fairing ตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองลงมาทั้งแถวเลยนะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นสีเหลืองลงมายาวเลยแล้วก็ลอดตัวทั้งใต้ตัวพักเท้าตรงนี้นะเพื่อนก็จะเป็นสีเหลือง ขึ้นมาถึงตัวพักเท้าคนซ้อนเลยนะครับแล้วก็มาต่อด้วยสีเหลืองตัว fairing ด้านข้างแบบนี้นะเพื่อนก็จะเป็นชุดสีเหลือง ไปแบบนี้จนถึงด้านท้ายเลยนะครับส่วน ตัว fairing ตัวในตัวพักเท้าตัวนี้ก็จะเป็นสีดำดำด้านนะเพื่อนๆเป็นสีพื้นดำด้านของ fairing ตัวในแบบนี้นะครับ ส่วนตัว fairing ตัวด้านในบังลมก็จะเป็นสีเหลืองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ คือตัวนี้เขาจะพิเศษหน่อยก็คือเขาจะออกแบบ ตัวเกี่ยวเขาเรียกว่าฮูดห้อยของมันจะมี2ที่นะเพื่อนๆมีตัวหนึ่งเขาจะอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับสำหรับฮูดห้อยของแล้วก็จะมีอยู่ตรงใต้เบาะตรงนี้ เขาจะมีให้2ที่นะครับส่วนตัวเก๊ะ ใส่ของที่เป็นช่องเก็บของธรรมดาก็จะอยู่ตรงใต้กุญแจนะเพื่อน จะอยู่ตรงใต้กุญแจตรงนี้ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นเก๊ะที่สามารถเปิดได้นะครับแต่ ล็อกไม่ได้นะครับเพื่อนๆเปิดได้ล็อกไม่ได้แล้วก็ด้านในก็จะมี ช่อง ไว้ต่ออะแดปเตอร์เสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็คันนี้ มี Y Connect ด้วยนะครับ ตัวนี้ให้ Y Connect มาด้วย เพื่อนๆก็สามารถเชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือสามารถดูฟังก์ชันได้ทั้งหมด 9 ฟังก์ชันนะครับในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ส่วนด้านบนตัวนี้ ก็จะเป็นเจ้าตัว fairing ครอบเรือนไมล์ตัวในก็จะเป็นสีเหลืองนะครับทั้งหน้าทั้งหลังจะเป็นสีเหลืองนะครับจะไม่ได้เป็น fairing สีดำเนาะเป็นสีเหลืองนะครับเป็นสีกับตัวรถ เนี่ยตัวนี้เป็นตัวจอ LCD ของเขานะเพื่อนๆ ตัวจอ LCD ก็จะออกเป็นทรงแคปซูลแบบนี้นะครับฟังก์ชันทุกอย่างก็จะ โชว์อยู่ในตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านขวามือก็จะเป็นตำแหน่งปุ่มสตาร์ทเครื่องส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นตัวไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวแล้วก็แตรนะครับ นี่คือส่วนทางด้านหน้าของเขานะครับสำหรับ Fazzio คันนี้ ส่วน ตัวไฟลิ่งข้างตัวนี้ ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะเพื่อนๆสีเหลืองเขาจะมีสติกเกอร์สีฟ้าเทานะเพื่อนๆตัดแบบนี้นะครับแล้วก็มีคำว่า Fazzio อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้รู้ไหมเขามีไว้ทำอะไรเพื่อน ตรงนี้เขาจะเป็นตัว จุดไว้ให้เพื่อนๆเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมเดี๋ยวเขาจะมีอุปกรณ์เสริมออกมาเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะใส่นะครับก็คืออาจจะเป็นตัวตะแกรงเราก็มาใส่ตรงนี้นะครับก็จะสามารถห้อยของด้านข้างได้แบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับ จุดเชื่อมต่ออันที่เขาทำไว้ให้นะครับตัวนี้เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์เสริมออกมาขายอีกนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วน นี่เป็นทางด้านท้ายของเขา นี่เป็นไฟท้ายของเขาไฟท้ายไม่ใช่ LED นะครับไฟท้ายเป็นแบบหลอดทั้งหมดนะครับ LED มีแค่ไฟหน้าอย่างเดียวนะสำหรับรุ่นนี้ เขาก็จะออกสไตล์เป็นทรงแคปซูลนะครับตัว ไฟท้ายไฟเบรกเขาก็จะเป็นตัว ข้อไฟที่เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะเป็นข้อไฟที่เป็นสีใสแบบนี้นะเพื่อน ด้านล่างก็จะเป็นที่เกาะทะเบียนแบบนี้นะครับ นี่คือ ชุดสีของเขารูปร่างหน้าตาของเขาสำหรับ Fazzio คันนี้นะเพื่อนๆต่อไปช่างกิจจะพาไปดูตัว ระบบเบรก ตัวนี้จะเป็นระบบเบรกดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับตัวเบรกหน้าจะเป็นตัวดิสเบรก ลูกสูบเดี่ยวนะครับจะไม่ใช่ลูกสูบคู่นะครับตัวโช้คตัวระบบกันสะเทือนก็จะเป็น telescopic ด้านหลังก็จะเป็น uni swing นะครับโช้คกับตัวปั๊มเบรกกับตัวล้อแม็กให้มาเป็นสีดำทั้งหมดนะเพื่อนๆตัวแม็ก เป็นแม็กขอบ12นะเพื่อนๆยางเป็นยาง 110/70 ขอบ 12 นะครับ ส่วนเจ้าตัวยางหลังก็จะเป็น 110/70 ขอบ 12 เช่นเดียวกันนะครับเป็นยางแบบไม่มียางในทั้งหน้าและหลังนะครับสำหรับเจ้าตัว Fazzio คันนี้ เนี่ยเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นฝั่งท่อไอเสีย ตัวนี้ครอบท่อรู้สึกว่า จะออกเป็นแบบใหม่นะเพื่อนตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 125 cc Eco นะเพื่อนๆตัวนี้เป็นระบบการทำงานผสมผสานกับเจ้าตัวไฟฟ้านะครับช่วยในการขับเคลื่อนตัวนี้จะให้ความประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัว Fazzio คันนี้ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งห้องสายพานนะครับแล้วก็ตัวข้างบนนี้จะเป็นตัวกรองอากาศ โช้คหลังก็จะให้มาเป็นเกลียวสีดำแบบนี้นะเพื่อนๆเป็นโช้คหลังเดี่ยวแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องสายพานคือระบบสตาร์ท ตัวนี้จะมีทั้งระบบสตาร์ทมือแล้วก็ระบบสตาร์ทเท้าให้นะครับตัวนี้มีสตาร์ทเท้าสำรองให้เพื่อนๆด้วยนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้ ถือว่า ก็มีความสวยงามลงตัวนั่นเพื่อน เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นเก๊ะก็ถือว่าโอเคนะครับก็ ถือว่าหรูหราดีในราคานี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูทางใต้เบาะนะเพื่อน เดี๋ยวจะให้ดูใต้เบาะ ตัวนี้เป็นใต้เบาะของเขาก็จะมี ตัวนี้ห้องเก็บของใต้เบาะมีขนาดบรรจุอยู่ที่ 18.7 ลิตรนะเพื่อนๆถือว่า เป็นรุ่นที่มีใต้เบาะที่ใหญ่นะครับถือว่าโอเค เนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเขาอยู่ที่ 55.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ราคาแนะนำเขาอยู่ที่ 54,000 กับอีก 900 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวถังน้ำมันนะเพื่อน ตัวถังน้ำมัน ตัวนี้จะเป็นตัวถังน้ำมัน ถังน้ำมันรุ่นนี้จะต้องเปิดเบาะเติมนะเพื่อน ถ้าเพื่อนเปิดขึ้นมาก็จะเจอเจ้าตัว ฝาถังแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกล่องCCU ตัวกล่องY Connect นะเพื่อนก็ถือว่าโอเค นี่ภายใต้ เบาะของเขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับถ้าเรามองไปด้านหน้าก็ถือว่าหรูหราดีนะเพื่อนถ้ามองไปด้านหน้าก็ถือว่าหรูหราดี เป็นสีเหลืองนะครับแต่เป็นเหลืองที่สวยงามมากนะเพื่อนนี่ให้เพื่อนดู ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ เอาละมาดูความสวยงามกันแล้วเดี๋ยวช่างกิจจะบอกว่า ช่างกิจติอะไรสำหรับเจ้าตัว Fazzio คันนี้ช่างกิจไม่ชอบอยู่2อย่าง คือเขาน่าจะทำให้มันสุดกว่านี้ อย่างแรกเลยที่ช่างกิจไม่ชอบก็คือ เจ้าตัวกระจกมองหลัง เขาน่าจะทำให้เป็นสีเดียวกันกับสีรถไปเลยจะได้มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวกระจกมองหลังนะครับตัวนี้ถ้าเป็นเจ้าตัวแกนเฟียโน่เขาก็จะทำเป็นสีของตัวรถไปเลยใช่ไหมเพื่อนแต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะขัดหน่อย คือเขาทำเป็นสีดำธรรมดาแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะไม่ได้ทำเป็นเหมือนกับตัวสีรถนะครับตัวนี้ช่างกิตติอย่างแรกนะครับส่วน ติอีกอย่างที่สองสำหรับเจ้าตัว Fazzio คันนี้คือ น่าจะ ให้เติมน้ำมันด้านหน้าไปเลยไม่น่าจะให้เติมใต้เบาะใช่ไหมเพื่อน ถ้างั้นจะถือว่า สุดยอดมากแต่เขาก็คงอยากให้มีตัวเก็บของแหละรู้อยู่แต่ ช่างกิจคิดว่านะ น่าจะเอาไว้ข้างหน้า ไม่น่าจะเอาไว้ใต้เบาะเลย เนี่ย ใช่ไหมเพื่อนๆนี่ช่างกิตติอยู่2อย่างนะครับสำหรับเจ้าตัว Fazzio คันนี้น่าจะไปให้สุดกว่านี้นะครับก็จะถือว่าสมบูรณ์แบบมากแต่ก็ ไม่เป็นไรถือว่าได้มาในระดับนี้ก็ถือว่าสุดยอดสวยงามแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว รถกำเนิดใหม่ของทาง Yamaha Fazzio คันนี้นะครับเพื่อนๆ ใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามไปที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะซื้อเงินสดก็สามารถติดต่อช่างกิจได้มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับรวมถึงรายการอะไหล่ต่างๆชิ้นไหนที่เพื่อนๆอยากได้เพื่อนๆตามหาอยู่ก็สามารถเบอร์กับช่างกิจได้สามารถสอบถามได้นะครับเดี๋ยวจะทำการ สั่งให้ว่ามีหรือไม่มีเดี๋ยวก็ จะดำเนินการในการจัดส่งให้ด้วยนะครับส่วนเรื่องของราคาตอนนี้ก็มีราคาแนะนำอยู่ที่ 54,000 กับอีก900 บาทนะครับ ยังไม่รวมทะเบียนพรบเนาะแต่ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับตอนนี้มีทั้งตัวทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับแถมให้เพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆผ่อนยาวๆ36 เดือนก็จะได้ตัวประกันรถหายไปด้วยเลยนะครับตัวนี้เป็นโปรโมชั่นดีๆจากทางกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับหรือใครอยากดูคันนี้สีเหลืองคันนี้เข้ามาดูได้เลยที่สาขาเดชอุดมนะครับตอนนี้มีรถเข้ามาแล้ว2คันวันนี้ช่างกิจเอาสีเหลืองมาให้ดูก่อนเดี๋ยววันหลังจะให้ดูสีดำดูว่าสีไหนสวยกว่ากันนะครับ เอาละวันนี้ช่างกิจก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยววันหลังค่อยเจอกันใหม่นะเพื่อน เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ